สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยจ้า คิดฮอดอีกแล้วจ้ะ บ่ได้มาหาโดนนะ มื้อนี้ฝนพากินอาหารใต้ แต่ว่าเป็นขนมจีนนะจ๊ะ ขนมจีนกับแกงไตปลา แกงไตปลาเนี่ยฝนบ่ได้เฮ็ดเองนะ ฝนเฮ็ดบ่เป็น <laughs> แล้วก็มีกะทิคือกันจ้ะ น้ำยากะทิ กะทิใต้อะจ้ะ แล้วก็มีแตงโมนะ แก้เผ็ด แล้วก็ผักเยอะแยะเลย ขนมยังบ่รู้จ้ะ มีแคบหมูนะจ๊ะ ขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตโซ้ยเลยนะ แกงกะทิฝนบ่ค่อย แกงไตปลา เว้าผิดเว้าถูกนะ แกงไตปลาฝนบ่ค่อยได้กินนะ ฝนน่ะกินนับเทื่อได้เลยจ้ะ ขออนุญาตเทราด มื้อนี้ฝนกินคนเดียวนะ พี่ปูบ่อยู่ พี่ปูไปทำธุระ เดี๋ยวกลับมากินทีหลัง แซ่บๆ จ้ะ ใบแมงลัก หอม เผ็ดไปได้เลยจ้ะ ว้าว ขนมจีนระวังตา ฝนลืมเอิ้นจ้ะ พี่ป้าน้าอามาแล้วจ้ะเด้อ ลูกกับหลาน เพื่อนๆ จ้ะ พ่อแม่จ้ะ อ้ายเอื้อยกินขนมจีนนำฝน ขนมจีนแกงไตปลานะ เพิ่นว่าผสมกะทิ มือส้นโต๊ะไปทั่วทีป เพิ่นว่าผสมกะทิแซ่บ สมเลยจ้ะ ผู้ใดถามฝนสภาพก็สิเป็น สภาพฝนก็สิเป็นแนวนี้แล้วจ้ะ นอนดึกตื่นเช้าจ้ะ ก็สิโทรมๆ จักหน่อย ก็บ่เคยสวยจักเทื่อดอกหว่า <laughs> ผสมสองอย่างแล้วเป็นอ้วนรั่วขึ้นมาทันที น้ำยากะทิเพิ่นข้นคักจ้ะ แซ่บ แซ่บจ้ะ ทีแรกฝนว่าจะเอาพริกมากินกับเนาะ มันเผ็ดแล้ว แกงไตปลาก็ว่าได้ ไอ้ <laughs> แกงไตปลาก็ถือว่าเผ็ดใช้ได้เลย ขอโทษจ้ะ เอาขึ้นมาแล้วเนาะ จิ้มจักหน่อย โต๊ะฝนบ่ซ้ำกันเนาะ โยกๆ เยกๆ โต๊ะหรือจาน จานฝนมันบ่ จานฝนตูดจานมันไม่เสมอ แตงกวา สะระแหน่จ้ะ ต้นงามๆ ผมบ่รู้มันเข้ากันกับขนมจีนบ่ ถ้าเป็นยำขนมจีนนะเข้าแน่นอนนะ ถั่วพูจ้ะ ผสมน้ำยาสองอย่าง ฝนมักน้ำยาท่วมๆ ผักชี อ่อนดีๆ จ้ะ แซ่บทั้งสองอย่าง ทั้งแกงไตปลาและกับน้ำยากะทิเลยจ้ะ ถั่วงอก มาเลยจ้า แล้วฝนพาไปกินอยู่ร้าน แซ่บดี อันนี้ต้นยอดอีหยังนะ เดี๋ยวฝนชิมมันก่อน แม่ค้าเพิ่นให้มา ใบมะกอก เดี๋ยว คำใหญ่โพดบ่ฝน แบ่งไว้กันนะ มันสิโพดโพโพด ว่าปากกว้างก็เลยจ้ะ เพิ่นว่าสิบ่กินละ มันเผ็ดแล้ว แต่ว่าลองซิมเบิ่งคำหนึ่งมันบ่เผ็ดจ้ะ ก็เลยกิน พริกบ่เผ็ด ผักชี ตั้งแต่ฝนมาอยู่นี่ฝนบ่ทันได้กินข้าวเหนียวเลยจ้ะ ครึ่งเดือนแล้วปะ เท่าไหร่บ่ฝนลืม ลืมมื้อลืมเว็นจ้ะ งัวเราเนี่ย ขออนุญาตนะจ๊ะ เสียงช้อนกระทบจานคิดๆ อีแอดเนี่ย อยู่นั่นแหละจ้ะ มันแซ่บจ้ะ คันกินผู้เดียวก็สิเป็นแนวนี้แหละ รอบอพาร์ตเมนต์ที่ฝนอยู่เนี่ย มีแต่เขาจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังก่อนจ้ะ มื้อหลังเดี๋ยวฝนรีวิวรอบอพาร์ตเมนต์แล้วก็ในห้องให้เบิ่ง อยู่กินจั่งใดเนาะ แข็งดี ฝนมีแตงโมแก้เผ็ด หวาน เผ็ดแต่แกงไตปลาเผ็ด น่าจะเป็นใส่ถั่วเหลืองจ้ะ ฝนไปแล้ว มากินทีหลัง กินขนมก้อนนี้เบิด พุงแตกพอดีจ้ะ อิ่มแฮง ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาทักทายฝน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ไปละค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ คลิปหน้าฝนสิอาจจะนะจ๊ะ อาจจะรีวิวห้องหรือว่ากะร้านอาหาร หรือว่ากะพากินข้างนอกนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาตามความสะดวกนะ ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ